สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับปุยอีกแล้วนะคะวันนี้เอาเมนูง่ายๆอร่อยๆมาฝากค่ะเมนู ต้มจืดหมูสับวุ้นเส้นผักกาดขาวค่ะไปชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะเราจะมาหมักหมูทำต้มจืดวุ้นเส้นนะคะต้มจืดวุ้นเส้นผักกาดขาวนะคะก็จะมีหมูสับนะคะ เดี๋ยวปุยก็จะ ใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะ นี่ ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยค่ะ พริกไทยเนาะ ปุยจะชอบพริกไทยเยอะๆนะคะใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็ใส่วุ้นเส้นลงไปเลยนะคะ วุ้นเส้นแช่น้ำนะคะแล้วก็ทำให้สะเด็ดน้ำเอามาตัด นะคะแล้วก็ใส่ลงไปเลย คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะทุกคน ค่ะ วุ้นเส้นจะเยอะหน่อยนะคะเพราะว่า ไปซื้อมาก็จะเป็นซอง ใหญ่นิดนึงนะคะ เป็น เวลาแช่น้ำก็เลย เอามาทำหมดเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนหลังจากเราหมักหมูแล้วก็จะมาเตรียมเครื่องสำหรับทำต้มจืดหมูสับวุ้นเส้นผักกาดขาวนะคะก็จะมีนี่ที่หมูกับวุ้นเส้นที่เราหมักรวมกันแล้วนะคะมันก็จะมีผักกาดขาว มีเห็ดหูหนูนิดหน่อยนะคะพริกไทยแล้วก็ ซุปก้อนนะคะ แล้วก็ ผงปรุงรสค่ะแล้วก็น้ำ ซีอิ๊ว ขาวนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนน้ำก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ ปุ๋ยก็จะใส่ซุปก้อนลงไปเลยเพื่อนๆ ใส่ลงไปสองก้อนเลยนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวรอให้น้ำเดือดแล้วก็ซุปก้อนละลายนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะเรามาปั้นหมูใส่เลยเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะปุยก็จะปั้นหมูอยู่ประมาณนี้นะคะ ขออนุญาตปั้นหมูแป๊บหนึ่งนะคะ ปั้นหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปุยก็จะใส่ เห็ดหูหนูลงไปค่ะทุกคน ก่อนที่เราจะปรุงรสชาติเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันก่อนนะคะ เพราะว่าปุยใส่ซุปก้อนไปแล้วนะคะ ยังได้อยู่ค่ะ ยัง จืดอยู่นะคะ อันนี้ปุยจะใส่ผงปรุงรสเพิ่มไปนิดเดียวนะคะ แล้วก็ จะใส่เป็นซีอิ๊วขาวนะคะ นิดหน่อย นี่ค่ะ ก็จะเป็นต้มจืดวุ้นเส้นหมูสับผักกาดขาวนะคะเพื่อนๆใครจะทานแบบนี้เป็นซุปเลยก็ได้ จะทานกับข้าวก็ได้นะคะ หรือจะเอาเส้นอะไรมา ทานด้วยก็ได้นะคะเพื่อนๆ นี่น้ำก็เดือด พล่านแล้วนะคะ เราก็ใส่ ผักลงไปเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็ทานได้สองวันนะคะ สองวันสามวันก็แล้วแต่ นะคะ นี่ค่ะ เราจะใช้ผักกะหล่ำก็ได้นะคะ แต่ว่าปุ้ยมีผักกาดขาวอยู่ หัวหนึ่งนะคะ ปุ้ยก็เลย ใส่ผักกาดขาวนะคะ กะหล่ำมีอยู่นิดเดียวนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ก็รอให้ผักสุกก็ ปุ้ยไปเห็นว่ามีผักชีก็เอาผักชีมาโรยนะคะ แล้วก็จะ ผักชีโรย พริกไทยโรยก็เป็น เป็น เป็นการ เสร็จ จากทำกับข้าวนี่แหละค่ะ นี่ค่ะทุกคนผักก็เริ่มงวดเริ่มสุกแล้วนะคะ เริ่มยุบลงแล้วนะคะเพื่อนๆ พูดผิดพูดถูกก็ขออภัยนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เราปิดไฟเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ โรย ผักชีเลยนะคะ ใส่เยอะใส่มากตามใจชอบนะคะ พอดี ปุยมีเยอะปุยก็เลยใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวปุย วันศุกร์จะไม่อยู่บ้านก็ เลยต้อง จะไม่อยู่บ้านประมาณสิบวันก็เลยต้องเอาผักมาเคลียร์ให้หมดนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วเราก็โรยพริกไทยนะคะ บ้านนี้ชอบพริกไทยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ต้มจืดวุ้นเส้น หมูสับ ผักกาดขาวค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะสำหรับคลิปนี้ปุยก็เอาต้มจืดหมูสับวุ้นเส้น ผักกาดขาวมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ใครยังไม่มีเมนูก็เอาเมนูนี้ไปทำได้ค่ะ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะคะ ก็ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน